อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะอดะ ขอต้อนรับ พี่น้องเข้าสู่ซีรีส์ฮาลาลฮารอมในอิสลาม ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เวลา เรา ในเรื่องของอาหารเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่นะครับใน อิสลามห้ามอะไรบ้างความจริงอิสลามเนี่ยสิ่งที่ห้ามเนี่ยถือว่ามีน้อยนะ เพราะว่าแต่ละความเชื่อเนี่ย เขาก็จะ มีสิ่งที่ห้ามอย่างเช่นอะไรยิวก็ไม่กินหมูนะ ไม่ใช่ว่าอิสลามอย่างเดียวที่ไม่กินหมูยิวก็ไม่กินหมู หรือว่าอย่างคนอินเดียเขาไม่กินเนื้อวัวนะหรือว่าพวกมังสวิรัติเนี่ยคนที่กินมังสวิรัติเขาก็จะไม่กินเนื้อสัตว์นะหรืออย่างยิ่งอะไรนะพวกวีแกน จะกินแต่ผักอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้เพราะงั้นอิสลามเนี่ยจึง ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก นะไม่ได้ยากเลยในเรื่องของอาหารการกินอิสลามนะครับเพราะว่า สิ่งที่อิสลามห้ามนะก็คือสิ่งที่คนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้กินกันนะอย่างเช่นหมาสุนัข คนส่วนใหญ่กินไหมก็ไม่กินนะอาจจะมีหมูที่หลายๆคนกินแต่มุสลิมไม่ได้กินนะครับ ทีนี้เรามาดูอะไรบ้างนอกจาก EP ที่แล้วนะครับที่ เราได้รับรู้กันไปแล้วนะครับต่อมานะครับอันฮัชรอต ฮัชรอตคืออะไรแมลงปีกแข็ง หรือว่าแมลงทุกชนิดเนี่ย อิสลามนั้นไม่อนุญาตที่จะให้กินมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นแมลงที่บินได้หรือบินไม่ได้อย่างเช่นอะไร แมลงสาบ กินไม่ได้ แมลงเต่าทองพวกด้วง อะไรอีก ที่ถือว่าเป็นแมลงเนี่ยไม่ยุงกินไม่ได้ ตัวต่อ กินไม่ได้ตัวแตนกินไม่ได้อะไรต่างๆบางคน นะครับ แต่ทีนี้ตั๊กแตน เป็นแมลงไหมครับ ตั๊กแตนเนี่ยมีหะดีษบอกว่ากินได้นะครับ ตั๊กแตนถือว่ากินได้นะครับหะดีษนบีบอก อันไมตะโตอันฮุจรอตอันฮุจรอตก็คือตั๊กแตนเนี่ยถือว่าฮาลาลกินได้นะเพราะงั้นตั๊กแตนทอด กินได้ไหมเมื่อก่อนสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วตั๊กแตนพาทังก้าเนี่ยระบาดมาที่ประเทศไทยนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ จับทอดใส่น้ำมันเหยาะ ซอสปรุงรสเหยาะพริกไทยนะครับเพราะงั้นตั๊กแตนมุสลิมกินได้แต่ว่าแมลงชนิดอื่น กินไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือ สัตว์ที่มีพิษ ทีนี้ สัตว์ทุกชนิดที่มีพิษ นะครับอิสลามไม่อนุญาตที่จะให้กินมัน งูพิษทีนี้มาดูในเรื่องของสัตว์ทะเลปลา สัตว์ทะเลเนี่ย โดยรวมทั้งหมดถือว่ากินได้โดยใช้หลักฐานหะดีษที่ว่ามีคนมีซอฮาบะห์เนี่ยมาถามนบีบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ย เดินทางนะกลางทะเลนะแต่ว่ามีน้ำจืดเนี่ยอยู่หน่อยหนึ่งนะ ถ้าหากว่าใช้น้ำจืดนั้นเนี่ยอาบน้ำละหมาดเนี่ยเราก็จะไม่มีน้ำจืดกินเราจะใช้น้ำทะเลอาบได้ไหมนบีก็บอกว่า มาอูฮูตุฮูรก็คือน้ำทะเลเนี่ย สะอาด ตุฮูรก็คือสะอาดแล้วก็ใช้ทำความสะอาดของมันได้ด้วยวะไมตะตุวะฮิลุไมตะตุฮูแล้วก็ ซากสัตว์ของมันเนี่ย ถือว่าฮาลาลที่จะกินนะก็คือสัตว์ทะเลที่ตายเองถือว่ากินได้นะครับแล้วก็รวมไปถึง มีชีวิตอยู่ในทะเลเราจะจับขึ้นมาบนบกแล้วก็มา ทำให้มันตายนะครับก็ถือว่ากินได้แต่ ยกเว้นสิ่งที่มีตัวบท มาเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นอะไรงูทะเล งูทะเลเข้าในกฎไหนครับ เข้าในกฎ สัตว์หนึ่งคือสัตว์มีพิษสองสัตว์ที่นบีอนุญาตให้ฆ่านะครับเพราะงั้นงูทะเลกินไม่ได้รวมไปถึงสัตว์มีพิษชนิดอื่นๆด้วยโดยใช้หลักฐานจากหะดีษที่ว่าลาดอรอรอวะลาดิรอรอ อย่าทำอันตรายให้กับตัวเองและก็อย่าทำอันตรายให้กับตัวอื่นเพราะงั้นสัตว์ ที่มีพิษ มันจะมีอะไรนะหมึกบูริงใช่ไหมหมึกบูริงที่ มันมีพิษนะร้ายแรงกว่างูเห่าอีกนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้กินแต่หมึกชนิดอื่นที่ไม่มีพิษกินได้นะ หรือว่าแมงกะพรุนพิษแมงกะพรุนอะไรนะ เคยเจอคนโดนแมงกะพรุนแล้วก็ ตายเลย เข้าโรงพยาบาลแมงกะพรุนหมวกโปรตุเกสพิษแรง นะ ปลาปักเป้า เคยมีคนใช่ไหมฮะ ชาวประมงจับได้ปลาปักเป้ามาเอามาแล่กินแล้วก็เสียชีวิตเพราะงั้นสัตว์ที่มีพิษทุกชนิด ไม่อนุญาตที่จะให้กินนะครับ รวมไปถึงสัตว์ที่ สกปรกด้วยกับตัวของมันเองนะ สิ่งที่เป็นคอบายสิ่งที่มีความสกปรกอย่างเช่นอะไรหนูสกปรกเป็นพาหะนำโรคหรือว่าสัตว์ชนิดใดก็ตามที่เป็นพาหะนำโรคนะครับไม่อนุญาตที่จะให้กินค้างคาวเป็นพาหะนำโรคไม่อนุญาตให้กินนะครับ และรวมไปถึง สัตว์ที่ บางครั้งสัตว์ที่กฎโดยทั่วไปศาสนาอนุญาตให้กินเนี่ยแต่มันมีโรคระบาด อย่างเช่นวัว นบีเคยห้ามที่จะรับประทานวัวในช่วงที่ วัวนั้นมีโรคระบาด นะครับเพราะงั้นในช่วงที่มีวัวมีโรคระบาดเนี่ยนะครับ สิ่งนั้นก็จะเข้าอยู่ในกฎสิ่งที่จะทำอันตรายกับตัวเองหรือว่า แต่ถ้าวัวจากฟาร์มหรือว่าจากประเทศที่มันไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะอันนั้นถือว่ากินได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ อะไรอีก ต่อมาก็คือ สัตว์ที่ ไปกินสิ่งโสโครก อย่างสัตว์ที่ไปกิน อุจจาระตัวเอง วัวบางที บางครั้งมันอาจจะไปกินสิ่งที่เป็นนายิสมานะครับแพะแกะ บางครั้งอาจจะไปกินสิ่งที่เป็นนายิสมานะครับ ในช่วงนี้ถือว่า ไม่อนุญาตที่จะให้กินมัน นะถ้าจะกินก็ต้องมากักแล้วก็ให้มันกินอาหารที่สะอาดเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับ จนกระทั่งสิ่งที่เป็นนายิสที่มันกินเข้าไปเนี่ยถูกขับถ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วสัตว์นั้นจึงจะอนุญาตที่จะให้กินได้นะ ต่อมาก็คือสัตว์ที่กินของเน่า เสียเป็นอาหารหลัก ของมันเป็นประจำอย่างเช่นอะไรครับ ตัวเงินตัวทอง ภาษา อังกฤษวรนุชวรนัส ตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวตะกั่วที่มันกินของเน่าเสียเนี่ยก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินมัน รวมไปถึงอะไรอีแร้ง อีแร้งก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินนะครับอันนี้คือโดยทั่วไปของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสัตว์ ทั่วไปส่วนใหญ่ที่อิสลามห้ามเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่คน ส่วนใหญ่เขาไม่ได้กินกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของอาหารการกินนอกจากสัตว์แล้วก็จะมีในเรื่องของพืช ในสิ่งที่เป็นพืช ทั้งหมดเลยถือว่าฮาลาลอนุญาตให้กินยกเว้นพืชที่มีพิษ อย่างเช่นเห็ดพิษเพิ่งเคยมีข่าว เมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมครับ ไป เข้าป่าไปเจอเห็ด นะครับไปเจอเห็ดพิษ นะแล้วก็ จะเอามานะครับแล้วก็เสียชีวิตดังนั้น เห็ดพิษก็ถือว่าไม่อนุญาตที่จะกินรวมทั้ง พืชต่างๆที่เป็นพิษนะครับอันนี้ หนึ่งละต่อมา ในเรื่องของเครื่องดื่มแล้วกันอาหารจบไปแล้วนะในเรื่องของเครื่องดื่ม เครื่องดื่มมี อย่างเดียวเลยที่ห้าม นะครับก็คือสิ่งที่ทำให้มึนเมา สิ่งที่อินนามันคอมรวนไมซิรวันอัซลามุ วันอันซอวันอันซอบวันอัซลามุริจซุมินอามัลชัยฏอนแท้จริงอันคอม การพนันนะครับการเสี่ยงดวงการเสี่ยงทายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นความชั่วร้ายจากชัยฏอนนะครับอันคอมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วทำให้เมา นะครับ ทำให้เมา ไม่ว่ามันจะชื่ออะไรก็ตามเหล้าเบียร์น้ำท่อมนะฮะ หรือว่าไวน์นะครับอะไรก็ตามที่กินเข้าไปแล้วเมาเนี่ย เล็กน้อยแค่หยดเดียวของมันก็ถือว่าฮาราม นะครับ นะ ทีนี้มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นน้ำหมัก อย่างเช่น องุ่น องุ่นแต่เดิมองุ่นเนี่ยถือว่าฮาลาลนะน้ำองุ่นถือว่าฮาลาลกินได้แต่น้ำองุ่นถ้าหากไปหมักและผ่านวิธีการทำให้มันกลายเป็นไวน์ อันนั้นเมื่อกลายเป็นไวน์แล้วไม่อนุญาตให้กินถือว่าเป็นของมึนเมา แม้แต่อินพาลัมนี่ก็ถือว่าเป็นยามีตัวบทหะดีษนะครับ อินพาลัมเนี่ย ชาวอาหรับก็จะทำการหมักนะ มีน้ำที่นบีโปรดก็คือน้ำนบี ก็คือจะเอาอินทผลัมไปหมักกับน้ำประมาณ3วันไม่เกิน3วันนะครับ แต่ถ้าเกินจากนั้นจะทำให้เมาโดยเฉพาะชาวอาหรับในยุคนั้นเนี่ยจะเอาอินทผลัมเอาองุ่นเนี่ยไปหมัก นานหลายวันจนกระทั่งกลายเป็นเหล้านะฮะเมื่อมันกลายเป็นเหล้าแล้วก็ไม่อนุญาตจะให้กินนะครับทีนี้ อันนี้คือในส่วนของอาหารหลักทั่วไปทีนี้มันจะมี การพิจารณาในบางอย่างนะครับอาหารบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันมีส่วนผสมของสิ่งที่ฮารอมนะครับเมื่อสิ่งที่ฮาลาลปนกับสิ่งที่ฮารอมเนี่ยก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินมันทั้งหมด อย่างเช่นอะไร อาหารบางอย่าง อาหารจีน อาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะใส่อะไรนะ อาหารจีนก็จะใส่อะไรนะ เหล้าจีน ใช่ไหมเหล้าจีน นะ บางทีเห็นโอมีแต่ผักมีแต่ผักอย่างเดียวเลยแต่ปรุงรสด้วยกับเหล้าหรืออ่ะ เอางี้ด้วยเดี๋ยวนี้ซูชิอาหารญี่ปุ่น มีข้าวฮาลาลไหม ข้าวฮาลาล อ่ะ เนื้อปลา ถ้าซูชิของเดิมๆเนี่ยจะมีแต่พวกอาหารทะเล ปลา แซลมอนฮาลาลไหม ปลาอะไรนะทูน่าฮาลาลหมึกทูน่าฮาลาลกุ้งฮาลาลแต่ ข้าวน้ำปรุงที่ผสมกับข้าวเนี่ยเขาจะใส่มิริน ซึ่งก็คือเหล้าชนิดหนึ่งนั่นเองนะดังนั้นมุสลิมคนไหนที่จะกินซูชิ นะครับ ระวังไว้ ดูร้านที่เป็นมุสลิมขายเพราะถ้าไม่ใช่มุสลิมสูตรดั้งเดิมเขาเนี่ย น่าจะเกือบ 100% แหละที่จะใส่มิรินนะฮะ อันนี้คือกฎหนึ่งหรือว่าหลักในการพิจารณาหนึ่งนะ หรือว่าร้านอาหารเราเดินเข้าไปในร้านอาหารมุสลิมทานได้ มุสลิมทานได้ นะ หนึ่ง เราไม่รู้ว่าในครัวเขามีอะไรบ้างสองเราไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ย มีการปนเปื้อนหรือว่าในครัวเนี่ยมีการปนเปื้อนกับสิ่งที่ฮารอมหรือไม่เราหลีกเลี่ยงที่จะกินมันดีกว่านะครับหนึ่ง สอง หลักในการพิจารณาบางที ร้านอาหารคนขายเป็นมุสลิมเป็นร้านอาหารมุสลิมเลยวัตถุดิบทุกอย่างเป็นมุสลิมเจ้าของร้านเป็นมุสลิมแต่จ้างลูกจ้างที่ไม่ใช่มุสลิม มาทำ ก็เข้าสู่กฎพื้นฐานเดิมของอาหารเพราะว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามสิ่งที่นบีห้ามคือตัวของอาหารวัตถุดิบของอาหารไม่ใช่คนทำ นะต่อให้ถ้าวัตถุดิบทั้งหมดมันฮาลาลทั้งหมดกระบวนการเครื่องปรุงอะไรทุกอย่างมันฮาลาลทั้งหมดไม่มีการปนเปื้อนเลยถึงแม้คนทำจะไม่ใช่มุสลิมก็ถือว่าอนุญาตที่จะให้กินได้ นะครับ อันนี้คือในเรื่องของอาหารนะครับ นอกจากนี้จะมีหลักพิจารณาอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปซื้อของ ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นการแพ็คเรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่ง เราต้องเข้าใจว่าเราไม่รู้ว่าวัตถุดิบ ที่เขาใช้น่ะเป็นอะไรในครัวเป็นยังไงในกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็มีองค์กรหนึ่งที่มาช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนั่นก็คือ องค์กรฮาลาลนะครับ องค์กรฮาลาลเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะไปทำการตรวจสอบ ถึงโรงงาน ถึงกระบวนการผลิตของเขาว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยฮาลาลไหม กระบวนการต่างๆเนี่ยฮาลาลไหมนะครับดังนั้นการซื้อของให้เราพิจารณาจากเครื่องหมายฮาลาล นะครับ จากเครื่องหมายฮาลาล มีมุสลิมหลายคนชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โอ้รสต้มยำกุ้ง รสต้มโค้ง รสไม่ใช่รสหมูสับแต่ ยี่ห้อเดียวบริษัทเดียวกับรส ยี่ห้อที่มีรสหมูสับนะแต่ไปซื้อรสต้มยำกุ้งไม่ใช่หมูรสอะไรนะรสต้มโค้งรสหอยลายมันไม่ใช่รสหมู อันเนี้ย อย่านะครับ อย่านะครับหนึ่ง เพราะบริษัทเหล่านี้ใหญ่ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ ในการตรวจสอบฮาลาลไปตรวจสอบแล้ว นะครับ ซึ่งมันไม่มีตาฮาลาลดังนั้นการที่เราจะเลือกซื้ออะไรต่างๆนะครับเบื้องต้นนะครับ ตาฮาลาลคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น นะครับให้ เช่นเดียวกันเยลลี่ เยลลี่หรือว่าเจลาตินก็ไปเลือกขนมที่มันมีตาฮาลาลนะครับอันนั้นคือจะทำให้เราปลอดภัยมากที่สุดและกฎหนึ่งนะครับในการที่จะเลือกกินสินค้าถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจเลยนะครับ เอาหะดีษนี้ไว้เป็นหลักดะมายูรีบุกะอิลามาลายูรีบุกให้ละทิ้งสิ่งที่ไม่มั่นใจ และไปหาในสิ่งที่มั่นใจนะครับ และหะดีษหนึ่งมันรอฟะ ฟิชุบฮะ รอฟะฟินฮารอมใครก็ตามที่เขาล่วงถลำไปในสิ่งที่เป็นชุบฮะก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งคลุมเครือ มันจะฮาลาลหรือว่าฮารอมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะนบีบอกว่าเขาเนี่ยได้เอาตัวเข้าไปสู่สิ่งที่ฮารามแล้ว นะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานั้นก็คือเราจะต้อง ระมัดระวังนะครับสิ่งที่ฮาลาลหรือว่าศาสนาอนุญาตให้กินเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อที่มีตาฮาลาลมีเยอะแยะขนมอะไรต่างๆขนมปังยี่ห้อที่มีตาฮาลาลมีเยอะแยะนะ เลือกไว้ก่อนในสิ่งที่เรามั่นใจแต่ถ้าอะไรที่ไม่มีตาฮาลาล และเรามั่นใจ เราเข้าไปดูในครัวเขาแล้ว เข้าไปดูโรงงานการผลิตเขาแล้วนะเข้าไปดูโรงงานการผลิตเขาเลยนะ ถ้ามัน แน่ใจแต่ถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยเรานั่นคือสิ่งที่ชุบฮะสิ่งที่คลุมเครือนะครับก็ให้เราหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่า และ โทษของคนที่กินสิ่งที่ไม่ฮาลาลเนี่ยนะครับมี หะดีษหนึ่งนะครับนบีบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเขา ยกมือท่วมหัวเลยแล้วเขาดุอายาอัลลอฮ์นะ แล้วก็เขาก็ขอดุอายาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ นะครับแต่อาหารที่เขากินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ฮาลาลนะเขากินสิ่งที่ฮารอมอัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเขาได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการกินสิ่งที่ ฮารอมเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อัลลอฮ์เนี่ยไม่ตอบรับดุอานะครับก็ คือเรื่องราวของอาหารซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราจะต้องเลือก ที่เราจะต้องเจอนะครับและเราจะต้องเลือกให้ดีๆนะครับก็ EP นี้นะครับก็ พบกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกัน EP หน้าต่อๆไปว่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์